ครับผมเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการตั้งเวลานะครับ เข้ามาที่ปุ่มกดนะครับ ด้านขวา 1 2 3 4 ตัวนี้นะครับ ได้เวลาแล้วกดแช่ค้างไว้นะครับ ให้เป็น 24 ชั่วโมง เสร็จแล้วตัวนี้ก็ปรับเวลาได้เลยครับ หมุน ตัวนี้เวลาขนาด 16 เดี๋ยวนะครับ 17:30 เราก็หมุนตั้งเวลาให้ไปที่ 17:30 นะครับ อาจจะหมุนเยอะหน่อยนะครับ ครับ พอเวลาได้เป๊ะก็กดเซตเลยนะครับ ขอทวนอีกทีนะครับ ตั้งเวลา 1 2 3 4 แล้วกดค้างไว้นะครับ มันจะปิดเวลา แล้วก็เลือกเป็นโหมด 12 ชั่วโมง หรือเลือกเป็นโหมด 24 ชั่วโมงได้เลยครับผม กด Enter ครับผม ขอบคุณครับ